บีน้ำทิพย์โพสต์สุดพีคในอ่างอาบน้ำดราม่าหนักอีกหลังถูกวิจารณ์รักใหม่ เรียกว่าดราม่าหนักมากเข้าไปอีกครับบีน้ำทิพย์หลังเจอกระแสวิพากษ์วิจารณ์ความสัมพันธ์รักครั้งใหม่กับหวานใจอย่างฟลุค ชลัคร โดยถูกพุ่งเป้าก่อนหน้านี้ว่าเป็นนางเอกดังฉกสามีคนอื่นโดยที่ภรรยามีลูกแล้ว2คน ลูกคนเล็กก็เพิ่งจะคลอดได้4เดือนเท่านั้น โดยฝ่ายชายนั้นออกมาชี้แจงแล้วยืนยันว่าบีน้ำทิพย์ไม่ได้ฉกสามีคนอื่นเพราะตัวเองได้ยุติความสัมพันธ์กับอดีตภรรยาตั้งแต่กลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ก่อนจะเริ่มพูดคุยศึกษาดูใจกับนางเอกดังอย่างบีน้ำทิพย์ในเดือนเมษายนแต่กระแสวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานานะครับก็ยังไม่ลดละยังไม่จบ ล่าสุดเมื่อไปส่องใน IG ส่วนตัวของสาวบีน้ำทิพย์ก็พบว่าเจ้าตัวนั้นครับได้โพสต์ IG Story มีการฝากร้านโดยมีข้อความถึงเจ้าตัวช่วงนี้ดราม่าเอ้ยมาม่าเยอะเซชีสไว้นะจ๊ะก่อนที่เจ้าตัวนะครับจะโพสต์ IG Story สุดพีคเป็นคลิปและภาพขนาดนอนอยู่ในอ่างอาบน้ำแล้วกระดิกนิ้วเท้าสุดชิลโดยเพจเจ๊มอย108นะครับโพสต์ภาพดังกล่าวของสาวบีพร้อมทั้งบอกว่ากูอยากเผือกเลยเข้าไปส่องแม่บีโอเคนอนก็ได้สบายละฝันดีทุกคนไม่วายงานนี้ครับชาวเน็ตนั้นต่างเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ไม่วายถล่มสาวบีรุนแรงหนักมากๆต้องการสื่ออะไร ขณะที่บางคนก็คอมเมนต์เตือนว่าถ้าให้มองแบบกลางๆในช่วงเวลาที่มีดราม่าหนักกระแสยังแรงอยู่ขนาดนี้ไม่ควรโพสต์อะไรเลยจะเป็นการดีที่สุดขณะที่บางคนนะครับก็คอมเมนต์ติดตลกไปอีกว่าไม่กล้าเม้นเลยเขาบอกราศีเมษจะเสียเงินก้อนใหญ่เอางานนี้ครับก็ต้องดูกันไปก่อนละจ้า อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามชมซุปเปอร์สตาร์ดารา แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ